สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 นะคะ ตอนนี้นะคะหนูจะเห็นว่าเราเรียนจบบทที่ 2 กันอีกแล้วนะคะ บทที่ 2 เราเรียนจบกันแล้ว และอาจารย์ก็ให้หนูทำงานไปแล้วนะคะ มีการทบทวนแล้วนะคะ ซึ่งในบทที่ 2 เราก็จะมีการสอบเก็บคะแนนเช่นเดียวกันกับบทที่ 1 ซึ่งบทที่1เนี่ยเราเก็บคะแนนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีคนที่ได้คะแนนน้อยอยู่ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้คนที่ได้คะแนนไม่ถึง 5 นะคะ สอบใหม่อีก1รอบนะคะ คะแนนที่ได้นะคะ หนูไม่ว่าหนูจะได้ 10 ได้ 8 ได้ 7 ได้ 6 ได้อะไรก็แล้วแต่หนูจะได้แค่ 5 นะลูกสำหรับคนที่สอบซ่อมใหม่นะ เพราะว่าเรามีโอกาส 2 รอบในการเพิ่มคะแนนนะคะ ส่วนคนที่ได้ 5 6 7 8 9 10 ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องสอบใหม่นะคะ คนที่จะสอบใหม่ คือคนที่มีคะแนนไม่ถึง 5 นะลูก ครูจะให้หนูสอบแล้วถ้าเกิดรอบนี้คะแนนยังไม่ถึง 5 อีกนะคะ คุณครูจะให้คัดแล้วนะ จะให้คัดข้อสอบที่ส่งไปเนี่ยส่งแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูเนี่ย จะนัดวันอีกทีนึงว่าจะสอบวันไหน ซึ่งยังไม่ใช่อาทิตย์นี้หรอก หรืออาจจะปลายๆอาทิตย์ศุกร์เสาร์ห้าศุกร์เดี๋ยวครูจะนัดอีกทีนึงนะคะ ข้อสอบเป็นข้อสอบชุดเดิมแบบเดิมนะคะ ให้เพื่อนติวมาให้เรียบร้อยเลยทำยังไงก็ได้ให้เราสอบครั้งนี้ ให้มันได้ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป เพื่อที่เราจะได้เพิ่มคะแนนนะคะลูก อันนี้คือสำหรับคนที่สอบคะแนนไม่ถึง 5 คะแนนนะคะ แล้ววันนี้นะคะ สำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เราจบบท 2 แล้วจะมีการสอบคะแนนเก็บคะแนนแล้ว แต่ตอนนี้จะยังไม่นัดสอบนะคะ จะเป็นเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นการทบทวนบทที่ 2 ให้ก่อน แล้วจะนัดวันสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังนะ เรามาดูว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไร วันนี้นะคะเราจะเป็นการทำกิจกรรม กิจกรรมนี้อยู่ในหนังสือเรียนนะคะ เปิดไปเลยนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนนะลูก ชื่อว่ากิจกรรมเสื้อรุ่นที่ระลึกนะคะ เขาบอกว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1เนี่ยมีจำนวน 50 คน เก็บข้อมูลขนาดเสื้อยืดเพื่อสั่งทำเสื้อรุ่นที่ระลึกเนื่องในโอกาสจบการศึกษา ได้ข้อมูลดังนี้ S M L X L เนี่ยคือ 50 คนได้ข้อมูลดังนี้ ขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมนี้คืออะไร อย่างแรก นำเสนอข้อมูลดังกล่าวด้วยรูปแบบการนำเสนอที่คิดว่าเหมาะสมพร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ หมายความว่ายังไง หนูก็เอาข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมานำเสนอในรูปแบบที่เราคิดว่าเหมาะสมเลย แล้วก็ให้เหตุผลมาด้วย เราอาจจะทำแผนภูมิแท่ง ทำกราฟ ทำแผนภาพวงกลมนะคะ ตามที่เราได้เรียนไปนะคะ เสร็จอย่างที่2เราสรุปเกี่ยวกับขนาดเสื้อยืดของนักเรียน สรุปหมายความว่ายังไง เช่น XS กี่ตัว S กี่ตัว M กี่ตัว L กี่ตัวนะคะ แบบนี้ ส่วนข้อที่3เขาบอกว่า ถ้านักเรียนห้องนี้เป็นชาย 24 คนและหญิง 26 คน โดยตารางความถี่จำแนก2ทางของขนาดเสื้อยืดของนักเรียนชายและนักเรียนหญิงเป็นดังนี้ ข้อที่3เนี่ยเขาจะกล่าวถึงเพศด้วยแบ่งเป็นชายและหญิง เลยมีตารางและตารางความถี่จำแนก2ทางมาให้นะคะ ทีนี้ข้อที่ 3.1 ให้นำเสนอข้อมูลข้างต้นด้วยรูปแบบการนำเสนอที่คิดว่าเหมาะสม พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ ข้อ3เนี่ยมันคือมีการแยกเพศชายหญิงนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นรูปแบบการนำเสนอก็จะไม่เหมือนกับข้อ1นะคะลูก แล้ว 3.2 ให้สรุปเป็นอะไร สรุปของนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะคะ หนูจะนำเสนอแบบไหน แล้วก็ให้เหตุผลประกอบด้วย อันนี้คืองานนี้มีค่า 5 คะแนน ฟังดีๆนะคะ ให้หนูทำลงในกระดาษ A4 นะคะลูก 2 แผ่น แผ่นแรกเนี่ยคือข้อ 1 กับข้อ 2 ที่เราไม่ได้แยกชายหญิงนะคะ แผ่นแรกคือข้อ 1 กับข้อ 2 ที่เราไม่ได้แยกชายหญิง ไม่ต้องลอกโจทย์ แต่ให้เขียนกิจกรรมว่ากิจกรรมเสื้อรุ่นที่ระลึกนะคะ แล้วหนูก็สร้างมาเลย ข้อที่ 1 ก็คือสร้างการนำเสนอที่คิดว่าเหมาะสม รูปแบบที่เหมาะสมทำแผนภาพแผนภูมิอะไรเงี้ย แล้วหนูก็ให้เหตุผลประกอบมา เลือกใช้แผนภูมิแท่งเพราะจุดๆแล้วหนูก็สรุปแล้วขนาดเสื้อของนักเรียนห้องนี้คืออะไร นี่คือแผ่นที่1นะคะทำใส่กระดาษ A4 ให้เรียบร้อยตกแต่งให้สวยงาม ส่วนข้อที่2ส่วนแผ่นที่2คืออะไร แผ่นที่2คืออะไรลูกแผ่นที่2นะคะ แผ่นที่2คืออันนี้นี่ที่เราแยกเป็นชายกับหญิงนะคะทำเหมือนแผ่นที่1แต่เราแยกอะไร แยกชายกับหญิงแล้วเราก็สร้างการนำเสนอข้อมูลด้วยอาจจะเป็นแผนภูมิวงกลมกราฟเส้นอะไรก็แล้วแต่ที่หนูคิดว่าเหมาะสมนะคะ2แผ่นมีค่า5คะแนนนะคะ เวลาส่งแบบไหน ให้หนูส่งสร้างอัลบั้มมาลูกในไลน์กลุ่มของเรานะคะ ชื่ออัลบั้มเป็นชื่อหนู ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะคะ ให้ทำได้ถึงวันศุกร์เลยนะคะ ส่งได้ถึงวันศุกร์คือให้สัปดาห์หนึ่งเลย งานนี้นะ งานนี้ให้ส่งถึงวันก่อนวันศุกร์ตอน 6:30 น 6 โมงเย็นนะคะลูก 6:30 นของวันศุกร์ 6 โมงเย็นนะคะ งานนี้นะให้เวลานานนิดนึง เพราะว่ามันต้องตกแต่งเนาะนะคะ แล้วใครมีปัญหาอะไรสอบถามปรึกษาทักมาได้เลยนะคะ ลูกแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะสำหรับในชั่วโมงนี้หนูก็ทำอันนี้ไปเลยลูก เวลาที่เหลือก็ค่อยไปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ